อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้เรา อยู่กันที่เกาะช้างนะครับ ตรงไหนของเกาะช้างครับเกาะช้างมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก ตรงไหนครับ อ๋อฮะตรงคลอง อะไรนะ คลองพร้าวเหรอ ใช่ไหม คลองพร้าว
หาดคลองพร้าว
หาดคลองพร้าว อันนี้ เราอยู่บ้านพักของเราก็อยู่ ริมทะเลแหละนะครับแต่ว่าเป็นทะเลที่ เป็นริมทะเลที่ มีโขดหินนะตรงนี้นะครับต้องถ้าจะไปก็ต้องไปอยู่ที่อะไร ไปอยู่ตรงที่หาด นะครับไปลงน้ำที่หาดได้เราจะเห็นเกาะนะครับต่างๆมากมายนะครับเกาะเล็กเกาะน้อย นะครับนี่ เกาะหมาเกาะแมวนะ บ้านพักก็เป็นแบบนี้นะครับอยู่ริมชายหาดมีต้น มะพร้าวนะครับเรียงราย ไปได้ไป นะตรงนี้เหมาะสำหรับ คนที่มาพักผ่อน จริงๆนะไม่ได้ลงเล่นน้ำอะไรตรงนี้ นะหรือเหมาะสำหรับคนที่จะมาตกปลาเนี่ย
ตกปลาเนี่ย
fishing ได้เพราะว่ามี
ค่ะ
นะครับปักไอ้ท่อ PVC เอาไว้ปักด้ามเบ็ดเอาไว้นะครับ
ไม่เอามาเหรอตกปลา
นะผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าจะได้ตกหรือเปล่า นะก็เลยไม่นำ เบ็ดมาเลยสักคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไป นะหาเด็กๆนะครับ เด็กๆยังสลีปอยู่นะครับยังไม่เวกอัพนะครับ นี่คือบรรยากาศนะ ส่วนหน้านะส่วนหน้าของที่พักของเรา นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิเด็กๆตื่นยัง นะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับตอนเช้าเนี่ยน้ำขึ้น นะเมื่อเย็นนี่โอ้โหเราเห็นแล้วว่า นะน้ำลดมากเลยตอนเย็น ครับ ผมตั้งใจมาวิ่งนะครับแต่ดูท่าแล้วจะวิ่งไม่ได้
ตามเขาเลยบ้านเขาเลย
ตั้งใจมาวิ่งแต่วิ่งไม่ได้เพราะว่า ไม่
อ้าวไม่ใช่
ใช่ตรงนี้อันนู้น <laughs> A10 ครับ ไม่จะไปเข้าบ้านใครก็ไม่รู้ มีบ้านพักนะครับ โอเค จบการถ่ายทอด เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ